เชื่อมต่อกับผู้อื่น พวกเรากำลังทุกข์ทรมานจากการขาดการเชื่อมต่อ คำตอบเดียวก็คือการเชื่อมต่อ เมื่อเราขาดการเชื่อมต่อ เราไม่สามารถเห็นคุณค่าของผู้อื่น หรือเคารพชีวิตของพวกเขา มันง่ายที่จะหยาบคาย เห็นแก่ตัว หรือทำร้ายจิตใจ เรากลายเป็นต่อต้านสังคมในแง่หนึ่ง การรู้สึกขาดการเชื่อมต่อทำให้ง่ายต่อการประพฤติตัวไม่ดีต่อผู้อื่น เราสร้างวงจรอุบาทว์ขึ้นมา เพราะพฤติกรรมแย่ๆของเราจะจบลงด้วยการผลักไสผู้คนออกไป เมื่อคนเหล่านี้โกรธหรือถอนตัวจากเรา มันจะตอกย้ำความรู้สึกแปลกแยก และส่งเสริมให้เราต่อต้านสังคมมากขึ้น ยิ่งเรารู้สึกไม่เชื่อมต่อมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งไม่รู้สึกตัว และเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เรายิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งเรารู้สึกแปลกแยกและว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น แทนที่จะเป็นวงจรอุบาทของการขาดการเชื่อมต่อที่เพิ่มขึ้น และหันไปใช้การบริโภคเพื่อชดเชย เราสามารถเริ่มสร้างกระแสบวกของการเอาใจใส่ ความเห็นอกเห็นใจ และการเชื่อมต่อที่เพิ่มขึ้น เทวดาประจำตัว ตัวรู้ กายใน กายทิพย์ เป็นนามไม่สามารถจับต้องได้ แต่เข้าถึงได้ เมื่อมนุษย์ถูกรู้ว่าตนมีกายใน จะทำเช่นไร ให้ปัญญากายเนื้อตื่นรู้ นอกจากจะพิสูจน์ได้ ว่ากายในมีจริง การพัฒนาดวงวิญญาณสู่การตื่นตัว ในหลักคำสอนเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรรู้ความจริง เริ่มต้นที่จะรู้จักจิตวิญญาณตน คุณอาศัยอยู่ในวันนี้ ในประเทศที่ธรรมะเพิ่งเริ่มออกราก เหมือนการยิงไหมที่เปราะบางลงบนพื้นดิน ความขยันที่ยั่งยืนของคุณเท่านั้นที่จะนำมันไปสู่ผล ขึ้นอยู่กับความพยายามที่คุณใช้ในการศึกษา การสะท้อน และการทำสมาธิ การบูรณาการสิ่งที่คุณได้เข้าใจ เข้ากับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณของคุณ ความสำเร็จอาจจะเป็นวัน เดือน หรือหลายปี มันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องจำไว้ว่า ความพยายามทั้งหมดของคุณบนเส้นทางนั้น เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น จงเป็นเหมือนพ่อแม่ที่จัดหาให้ลูกรักมาก อย่าคิดว่าตัวเองทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ตัวเองทำมามากพอแล้ว ถ้าคุณจัดการได้โดยความพยายามของคุณเองเพียงลำพัง เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในพระพุทธศาสนา คุณจะคิดง่ายๆว่าทุกความปรารถนาของคุณได้รับการเติมเต็มแล้ว ไม่เคยมีแม้แต่ร่องรอยของความหวัง เราเคยสังเกตชีวิตเราไหมว่า ตลอดชีวิตเราเปลี่ยนครูกี่คน แต่ปัญญาเราก็ไม่ได้สูงขึ้น อยู่ที่เดิม และเราเคยสังเกตไหมว่า ผู้เป็นครูบาอาจารย์ท่านมีครูจริงๆ กี่คน และเหตุใดท่านมีสติที่สูงขึ้นและก้าวหน้าให้ลองคิดดู พระพรหมพระผู้สร้างลูก บุญคุณของผู้เป็นพ่อ คุณบิดาคือพระผู้สร้างร่วม พลังแห่งความคิด คนจำนวนมากไม่ใช่แค่ขี้เกียจทางกายเท่านั้น แต่จิตใจไร้สาระด้วย ความคิดที่สร้างสรรค์จะเหมือนกับไฟส่องสว่างที่ซ่อนเร้นที่ยิ่งใหญ่ แสดงให้คุณเห็นทางเดินสู่ความสำเร็จ มีทางให้เจอเสมอ ถ้าคุณคิดหนักพอ คนที่ยอมแพ้หลังจากเวลาเล็กน้อยในขณะที่เข้านอน พลังแห่งความคิดของพวกเขา เพื่อที่จะได้จุดจบของคุณ คุณต้องทำให้สุดความสามารถในการใช้ความคิด จนกว่ามันจะสว่างพอที่จะเปิดเผยให้คุณทราบถึงหนทางไปสู่เป้าหมายของคุณ พลังแห่งการแนะนำนั้นแข็งแกร่งมาก ความสามารถที่จะทำให้ความสำเร็จอยู่ที่จิตใจทั้งหมด ร่างกายของคุณเองก็เกือบจะยั่งยืนด้วยความคิด อาหารเป็นเพียงสิ่งบังเอิญเท่านั้น พลังหลักที่ค้ำจุนคุณคือจิตของคุณ สติของคุณเป็นความคิดที่นำพลังงานเข้าสู่ร่างกาย เมื่อความคิดเป็นกลาง ร่างกายจะรู้สึกอ่อนแอและเริ่มเสื่อมสลาย ความคิดของพระเจ้าเป็นแก่นแท้ของทุกสิ่ง มันคือการมีชีวิต มันไม่มีที่สิ้นสุด ออกจากความกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกอย่างถูกวาดไว้หมดแล้ว เขาดึงความคิดอื่นออกมา และบอกให้มันกลายเป็นดอกไม้ และมันจะกลายเป็นดอกบานชนิดหนึ่ง ความคิดอื่นๆกลายเป็นภูเขา หรืออัญมณี หรือดาว โยนความคิดลบและความกลัวทั้งหมดออกไป จำไว้ว่าในฐานะมนุษย์ ผู้เชื่อมโยงสรรพสิ่ง คุณได้รับศักยภาพเช่นเดียวกับคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหมู่มนุษย์ ในฐานะวิญญาณไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ปรับแต่งจุดประสงค์ของคุณให้ได้รับการชี้นำโดยสติปัญญาของพระเจ้า ดังที่แสดงออกในสติปัญญาของปราชญ์ หากความประสงค์ของคุณถูกสู่ปัญญา คุณสามารถบรรลุได้ทุกสิ่ง ความกลัวของคุณจะยับยั้งความก้าวหน้า ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ยเดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ